อ่ะ
ครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เป็น part สองนะครับ ต่อจากวันอังคารเนาะ
ไม่รู้ฮะ
อืม ซึ่งครับผมแอมไฟครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งชื่ออะไรครับ
ชื่อซีนครับผมเป็น co-host ที่ไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่นะฮะ
ครับ
<laughs> ติดเรียน
ทำงานครับก็ทำงานครับ
เออทำงานอยู่ครับผม
นะวันนี้จะมาพากย์ด้วยครับ
อ่า
ก็ เอ่อ เราค้างจาก ถ้าจำไม่ผิดคือค้างวันที่หกนะฮะ ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ครับ
อืม
ซึ่งสาเหตุที่เป็นค้างที่สองสี่ เพราะว่าเซบินเขาไม่ทราบว่าคอมดับหรือเน็ตดับหรืออะไรเกิดขึ้นนะฮะ ทำให้เราต้องเลื่อนแมตช์มาเป็นวันนี้ครับ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดพอสมควรครับ เพราะ Plubby ได้แค่สองแต้มครับ เซบินปาไปแล้วสี่แต้มครับ อีกแต้มเดียวเขาชนะครับ มาลุ้นว่า part สองจะสั้นหรือจะยาวครับ มาลุ้นกันนะฮะ
ผิดคาดเหมือนกันนะเนี่ยอืม
ครับ commentator ผิดหวังกันทั้งคู่ครับ
<laughs> ผิดคาด มากๆเลย
ครับ ครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็น่าจะเริ่มได้เลยนะฮะ เป็น match point อยู่นะครับ Plubby พลาดไม่ได้ครับ พลาดนี้จบเลยครับ live stream ครั้งนี้แค่สามนาทีสี่นาทีครับ เราเราโพสต์ลิงก์ live stream ยังครับ
นั่นนี่ครับ
เดี๋ยวมันจะจบเร็วเกินไปครับ
น่าจะโพสต์แล้วนะ
รบกวนใครก็ได้ช่วยโพสต์หน่อยครับ
มั้ง
แต่ตอนนี้สถานการณ์คือแอคก็เท่ากันครับที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้ยังไม่สำคัญเท่าไหร่ครับ ใกล้จะเข้าสู่ session ของ stream แล้ว Plubby drop แอคครับ ทั้งคู่ drop แอคครับ และตอนนี้หวาดเสียวมากครับ ตอนนี้สกอร์ใกล้กันมากครับ ใครหลุดไม่ได้เลยนะฮะ เพราะเพลงนาทีครึ่งครับ
แต่ทาง Plubby นี่เหมือนจะแอคไม่สู้ดีนะ
แอคตอนนี้สู้ไม่ได้ครับ ตอนนี้ค่อนข้างเครียดแล้วครับ ต้องหวังให้เซบินหลุดครับ แต่คงจะยากกันแล้ว Plubby หลุดครับ อุ้ย
โอ้ย
จะจบเลยเลยไหมครับเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไม่นะ
จะจบเลยไหมครับเนี่ย ถ้าเซบินยังไม่หลุดนี่คือจบเลยครับ มันจะเป็น part สองที่สั้นมากครับ และเซบินไม่หลุดอย่างนี้ Plubby ตามไม่ทันเลยครับ และเรียบร้อยครับ และเซบินเพิ่งหลุดครับอุ้ยเสียดายครับ
อาซาบินหลุด
ทำไมไม่หลุดให้เร็วกว่านี้ครับตอนนี้
<laughs> แต่ถึงอย่างนั้นก็เหมือน Plubby จะไล่ตามไม่ทันแล้วนะเพราะว่า
ครับแต่ช่วงหลัง stream ก็จะทันไหม
ส่วนท้ายของเพลงละ
Plubby drop แอคครับ โอ้โหแอคกระจุยกระจายครับ Plubby
อื
และไม่ทันครับเรียบร้อยครับแมตช์นี้
มเรียบร้อยครับ
Plubby ตกไป loser bracket ครับ
แหม
และจบไปเรียบร้อยครับสำหรับ part สองครับ
ถือว่าเป็นการ <laughs> เป็นการ live stream ที่แป๊บเดียวจริงๆนะ
เป็นการแข่ง แป๊บเดียวจริงๆครับ แต่ไม่ต้องเสียใจไปครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี Loser Bracket ต่อครับ จะเป็นคู่ของ
อ่า
Big Om กับ Pubby ครับ ส่วนเซบิน
ยังมีหวังอยู่นะ
ครับ ส่วนเซบินจะเข้ารอบ quarter final ไปรอได้เลยครับ
อืม
และเนื่องเนื่องจากคลิปนี้มันสั้นเกินไปนะครับผมเราก็จะมาคุยนิดนึงนะฮะว่า เอ่อใครได้เข้ารอบไปแล้วบ้างนะฮะ
ครับ
เอ่อรบกวนเปิด bracket หน่อยครับ เอ่อ bracket เอ่อทีมงานยังไม่ได้จัดนะครับผมขออภัยด้วย
ไม่นะ
เอ่อ อ่ะ นะฮะเราก็ manual ครับ เปิดชีตครับ ก็คนที่เข้ารอบไปนะครับ ก็จะเป็นอูหูเต้าหู้ครับ เจอกับชิโร่ไนครับ นี่คู่
ชิโร่ไน อู
คู่ quarter final ที่หนึ่งครับ
้
คู่ quarter final ที่สองครับเนโกะชาเบตะเจอโรริรูริครับ
โอ้โหคนนี้ก็น่าจับตามองนะฮะเนโกะหมามืดทีเดียวเชียว
ครับ และ quarter final ที่สามครับโอเมก้าเซนทอรี่เจอกับเซบินครับ
อืม
และ
นะ
ครับ และคู่ quarter final ที่สี่ครับ
ต่อเลยฮะ
เอ็ม ซี ดับเบิลยู จี เจอ Off God ครับ
โอ้โห ครับ
โหดๆทั้งนั้นครับสายบน
ตัวเต็งทั้งนั้นเลย
และ Loser Quarter Final ครับ
แหม
ก็จะยังคงรอผู้แพ้จาก Quarter Final ด้านบนอยู่นะครับ ก็ Loser Quarter Final คู่ที่หนึ่งครับ จะเป็น Master ครับ ซึ่งรอผู้แพ้จาก Quarter Final คู่ที่หนึ่งครับ ส่วน Loser Quarter Final คู่ที่สองคือ P Ducky ครับ ก็ต้องรอเช่นกันครับ และ Loser Final Loser Quarter Final คู่ที่สามครับ
นะฮะ
ยังต้องรอนะฮะ และ Loser Quarter Final คู่ที่สี่ครับ คือ Stylist ครับผม
อ่า
ก็แมป
แต่ละคู่นี่ถือว่าน่าจับน่าจับตามองอยู่นะ
ครับ ค่อนข้างตื่นเต้นพอสมควรครับ
ใช่ครับผม
และ round sixteen ในรอบนี้ครับผม มีคู่ tie break ไปแล้วสองคู่ครับ
มีคู่ไหนบ้างครับผม
มีคู่โอเมก้าเซนทอรี่ครับ เจอกับบิ๊กออมครับ
อืม
ซึ่งโอเมก้าเซนทอรี่ชนะไปด้วยสกอร์ห้าต่อสี่ครับ และอันนั้นแค่สายบนครับ
ถือว่าเป็นการชนะที่เฉียดฉิวอยู่นะสายบนอ่า
ครับ อันนั้นแค่สายบนครับ สายล่างเราก็มีครับ
คู่ไหนครับผมว่ามา
เอ่อพีดักกี้กับเฟนซอยครับ พีดักกี้ได้ห้าแต้มครับ
อืม
เฟนซอยได้สี่แต้มครับ เฉียดฉิวมากครับ
โอ้เฉียดฉิวมากเฉียดฉิวจริง
ครับ ซึ่ง เราเหลือแมตช์สุดท้ายของ Round sixteen อยู่เลยครับผมคู่สามทุ่มนี้ครับ แล้วก็
ครับผมเป็น <coughs> ระหว่างกับใครกับใครนะ
ระหว่างเอ่อ บิ๊กอ้อมครับกับพับบี้ครับ
อืมโอเคครับ
ซึ่งคนใดคนหนึ่งต้องตกรอบครับ
โหแหมตื่นเต้นจริงๆอยากดูละ
ครับ และ Round sixteen map pool เรามีสิบ สิบห้า map ใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ครับผมสิบห้า
ใช่ใช่ครับผม
map ครับ แต่ quarter final ครับ มี มีสิบ ถ้าจำไม่ผิดครับผมมี สิบเจ็ด map นะฮะ ก็จะมี No Mod เพิ่มมา ห้า ตัวครับ แล้วก็มี เอช ดี มา เอช ดี เท่าเดิมครับ เอช อาร์ เท่าเดิม ดี ที เท่าเดิม ฟรี mod สาม ตัวครับ แต่ก็ tie break หนึ่งตัวครับ ซึ่ง map pooler เราเตรียมตัวไว้ เตรียม map ไว้ค่อนข้างดีพอสมควรครับ ก็มาลุ้นกันนะฮะว่า map จะเป็น map ไหนครับ หลังจากคู่ บิ๊กอ้อมกับพับบี้จบครับ ซึ่งอาจจะเป็นคืนนี้นะฮะ
อืม
แน่นอนครับ map นรกกว่า Round sixteen แน่นอนครับ แต่ทางเราก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นนะฮะ ก็ยังพอเล่นได้ครับ ก็นะ ก็ขอจบ part สองเพียงเท่านี้ครับสำหรับคู่พับบี้กับเซบินครับ
อ่า
ก็เรามาเจอกันเวลาสามทุ่ม
ครับผม อ่า
กับอีกคู่หนึ่งครับผมระหว่างเซเอ่อบิ๊กอ้อมกับพับบี้ครับ
ครับผม
เพื่อหาคนตกรอบครับ แล้วหาคนเข้ารอบครับ
ได้ครับ
ครับผม ก็สำหรับคู่นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ